ค่ะ สวัสดีค่ะ จันตนานามกรนะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของตำบลทะเลซับค่ะ ค่ะ ด้วยวัตถุประสงค์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตำบลทะเลซับเราก็ได้มีการแปรรูปกล้วยเล็บมือนางอบ ตาแสงตะวัน แล้วก็ทุเรียนทอดอบกรอบตาแสงตะวันนะคะ ผลิตภัณฑ์หลักๆ ทั้งสองรายการนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบที่อยู่ในองค์กรของตำบลทะเลซับทั้งสิ้นค่ะ จุดเริ่มต้นของกลุ่มองค์กรวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ณ ปัจจุบันตอนนั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งไม่ใช่เป็นวิสาหกิจที ยังเป็นกลุ่มองค์กรเล็กๆ ก็คือกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของตำบลทะเลซับ ซึ่งจุดตอนนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในพื้นที่ตำบลทะเลซับในซึ่งทุเรียนล้นตลาด ช่วงนั้นเป็นทุเรียนที่เยอะมากที่สุดในพื้นที่ของตำบลเรานะคะก็ได้นำทุเรียนมาแปรรูปก่อน ซึ่งมาสร้างมูลค่าของในตัวของวัตถุดิบให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น จากวัตถุดิบที่ราคาตกต่ำก็จะมาสร้างมูลค่าของวัตถุดิบขึ้นมาได้ในในเรื่องของทุเรียนทอดตาแสงตะวันค่ะ แล้วก็พอปีถัดมาก็จะมีการแปรรูปของกล้วยเล็บมือนางอบ โดยใช้ ผลิตภัณฑ์ของชุมชนเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวเสริมที่เพิ่มศักยภาพกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการในพื้นที่ให้มากขึ้นก็คือให้สมาชิกได้ระดมการปลูกกล้วยเล็บมือนางขึ้นในพื้นที่ แล้วก็มีการประกันราคา โดยใช้แกนนำของ องค์กรสตรีในชุมชน หรือแม่บ้านเกษตรในชุมชนของเรา ให้มาสร้างมูลค่าของตัววัตถุดิบร่วมกันนะคะ ก็เลยได้ออกมาเป็นตัววัตถุดิบ ที่มีอยู่ในพื้นที่สองรายการก็คือทั้งทุเรียนและกล้วยเล็บมือนาง นะคะ ออกมาเป็นตัว ที่สามารถที่จะสร้างศักยภาพคนในชุมชนให้เข้มแข็งขึ้น นะคะ ก็มาเป็นกล้วยเล็บมือนางอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อยอดด้วยแก้กล้วยเล็บมือนางเคลือบช็อกโกแลต แล้วก็ตามมาด้วยกล้วยเล็บมือนางอบเนย ค่ะ แล้วเรามาดูผลิตภัณฑ์ของเราในพื้นที่นะคะ ก็จะเป็นทุเรียนทอด เป็นสินค้าตัวแรกของเราที่ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ แล้วพอพอมาปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งจะมีกล้วยเล็บมือนางอบตาแสงตะวัน เป็นกล้วยเล็บมือนางอบที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นตัวหลัก โอท็อปห้าดาวในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือ สี่สิบเก้า นะคะ ผลิตภัณฑ์หลากหลายที่มีอยู่ในพื้นที่ของของเราก็จะอยู่ในอาคารนี้ทั้งสิ้น ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางอบเนย ก็จะอีกตัวหนึ่งค่ะ กล้วยเล็บมือนางอบเนยตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางที่ ใช้กล้วยดิบ มาทำนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราได้ได้ทำส่งเข้าไปก็คือกล้วยเล็บมือนาง อบเนยเหมือนกัน แต่เป็นแบรนด์บ้านธรรมชาติ นะคะ ก็จะเป็น สองแบรนด์ที่เราได้จัดจำหน่ายอยู่ตอนนี้ในกล้วยเล็บมือนางอบเนยค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนของตาแสงตะวันนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนอันนี้จะมีอยู่หน้าเพจโอท็อปแสงตะวันนะคะ ให้ท่านเข้าไปดูได้ในหน้าเพจ ก็จะมีสินค้าโอท็อปของแสงตะวันอยู่สามรายการนะคะ มีมีกล้วยเล็บมือนางอบ กล้วยเล็บมือนางเคลือบช็อกโกแลต และกล้วยเล็บมือนางอบเนย จะมีกระบวนการจัดการอยู่ในเพจเรียบร้อยในโอท็อปแสงตะวัน เบอร์โทรของสินค้าโอท็อปแสงตะวันสามารถติดต่อได้ที่ในเพจของโอท็อปแสงตะวัน หรือ คุณจันตนานามกร ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก สอง หก แปด สอง ค่ะ